ครับคุณผู้ชมทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับวันนี้เป็นเทคนิคการซ้อม biceps ก็เข้าใจว่าผู้ชายหลายคนนะครับอยากมีแขนที่ใหญ่นะครับวันนี้เนี่ยมันจะเป็น part ในส่วนของ biceps ซึ่ง แขนเนี่ยมันจะมีทั้ง biceps triceps นะครับแล้วก็ forearm มัดที่ผมแนะนำเนี่ย biceps ที่ผมชอบเล่นเนี่ยเพราะว่าเวลาเราใส่เสื้อเนี่ยต่อให้ผมจะไม่มี six pack นะอ้วนอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าแขนเราเต็มเนี่ยมันจะทำให้เราใส่เสื้อผ้าได้สวยนะครับแล้วมันจะรู้ว่าเราเป็นคนเล่น weight ออกกำลังกาย มันเป็นมัดที่เสื้อผ้ากันไม่อยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ โปรแกรมการเล่นของผมนะครับมีอยู่ด้วยกัน4ท่าง่ายๆเลยแล้วก็เล่นไม่ได้นานมากนะครับแล้วมั่นใจเลยว่าโดน โปรแกรมของผมเนี่ยมันจะไม่เหมือนชาวบ้านนิดนึงคือหลายคนชอบเล่น free weight ก่อนใช่ไหมแล้วค่อยมาเล่น machine แต่ผมเนี่ยผมชอบเล่น machine ก่อนเพราะว่าเวลาผมเล่น biceps เนี่ยผมรู้สึกว่า machine เนี่ยหนึ่งมันเล่นง่าย2ยังไงมันก็โดน3คือมันทำให้เราแบบว่าพร้อมในการที่จะเล่นแบบเข้มข้นในการเล่น free weight อันนี้คือทฤษฎีของผมนะแล้วก็เวลาเล่นก็คือเครื่อง preacher curl ที่เป็น machine เนี่ยแทบจะมีแทบทุกยิมแหละ ก็เวลาเล่นนะอย่าเพิ่งหนักมากแต่สำหรับผม ก็ใช้น้ำหนักประมาณนี่นะฮะไม่ได้เยอะ เอาที่เราแบบพอ control ได้นะครับการปรับเบาะสำคัญผมไม่รู้ว่าคุณสูงคุณเตี้ยแค่ไหนนะเวลาเล่นอ่ะศอกอ่ะต้องอยู่ประมาณนี้เลย เนี่ยอย่างอันเนี้ยคุณเข้าใจปะมันเตี้ยไปเอ๊ะเบาะมันเตี้ยไปผมก็จะต้องเอาเบาะขึ้นมา นี่ ดูนะครับมันก็อยู่ประมาณนี้เห็นไหม นี่มันอยู่ประมาณนี้เทคนิคของผมคือเวลาเล่นอ่ะม้วนข้อมือเข้ามาแบบนี้แล้ว squeeze ไว้หน่อยแล้วตอนลงอ่ะก็ให้มันอยู่อย่างนี้ไม่ต้องปล่อยอย่างนี้นะแต่เวลาเล่นเครื่องนี้ที่คุณเล่นแล้วมันหมดแรงอ่ะเพราะว่าคุณปล่อยเยอะเกินไปถ้าปล่อยอย่างเงี้ยแรงมันหายดูนะ แล้วเวลาเล่นอีกเทคนิคนึงนะอย่าให้ศอกมันออกมาแบบนี้ให้หนีบไว้อย่างนี้ตลอดดูนะม้วนข้อมือนะ ปุ๊บ นี่โฮไว้อย่างนี้เลยแล้วลงมาแค่นี้พอ นี่โฮไว้อย่างนี้2 3เนี่ย4ม้วนเข้าไปเลย 5ปึ๊บ6 7 8อ่ะสมมติผมได้15แล้วนะ feel มันจะประมาณนี้แล้วผมบอกเลยเวลาเล่น preacher พอคุณเริ่มหนักแบบ over มาศอกจะเริ่มออกมาแบบนี้ให้พยายาม control ได้แบบนี้ตลอดนะครับแล้วก็เอาน้ำหนักที่ control ได้บอกหลายรอบแล้วนะครับการเล่น weight ให้กล้ามเนื้อมันพัฒนาเนี่ย ง่ายมากการที่คุณบอกว่าคุณเล่น biceps คุณก็ต้องโดน biceps ไม่ใช่แบบไปโดน forearm เยอะนะครับเล่น biceps ต้องโดน biceps นั่นแหละถ้าเล่นแล้วไม่โดนเลยลดน้ำหนักลง นะครับอันนี้คือท่าที่1ผมจะพักระหว่างเซตแค่1นาทีนะครับ แล้วถ้าเซต3เซต4อ่ะแรงเราไม่ไหวอ่ะเราก็ลดน้ำหนักลงเข้าใจไหมเน้นให้โดน biceps ทุกดอกแต่ถ้าเกิดว่าเซตที่4เล่นแล้วมันไม่โดนแล้วก็ไปเลยเปลี่ยนท่าเลยเล่นแค่3เซตก็พอนะครับจำไว้ว่าเล่น weight ทุกท่าไม่จำเป็นต้อง4เซตทุกท่านะครับท่าที่2นะครับท่านี้ถ้าหลายคนสังเกตดีๆอ่ะโปรรวมถึงคนที่เขาแบบว่ารุ่นแข่งขันที่แบบต้องใช้แขนเป็น front double biceps อ่ะท่านี้จะเป็นแทบจะท่า king เลยของท่า biceps นะครับนั่นก็คือ incline dumbbell bicep curl วิธีปรับบอร์ดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอียงขนาดอกบนนะครับมันจะอยู่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วเวลาเล่นอ่ะหัวจะติดหรือไม่ติดก็ได้แต่ขอให้สะบักด้านหลังติด ผมเลือกน้ำหนักสัก 7.5 แล้วกันอ่ะจะได้อธิบายง่ายๆดูนะพิงมาเลยแล้วหงายมือออกแบบนี้ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเวลาเราหงายมือออกเนี่ย แขนเรามันไม่ได้เป็นมุมตรงขึ้นมาแบบนี้เข้าใจปะพอเวลาเราหงายมือออกเนี่ย มันจะออกไปแบบนี้เห็นปะมันไม่ได้ตรงข้างตัวอย่างนี้นะแล้วเวลาเล่นอ่ะเทคนิคของผมก็คือต่อให้มุมมันจะไกลหรือเข้ามาอย่างไงก็ตามนะครับให้เราหงายดัมเบลให้มันขนานพื้น มันอาจจะฝืนหน่อยเพราะฉะนั้นท่านี้อย่าเล่นหนักแล้วเวลาเล่นม้วนข้อมือแบบเดิมดูผมนะสะบักติดนะหงายข้อมือขนานพื้นนะดูนะมันจะเป็นแบบนี้ ขึ้นมาเนี่ย1 2ม้วนข้อมือเข้าไป ต้าน นี่ แบบนี้เลยจะหัวพิงก็ได้ นี่1 2คุณจะรู้สึกได้เลยว่าท่านี้มันโดน biceps มากๆนะครับเพราะว่ามันเหวี่ยงแทบจะไม่ได้เลยท่านี้ถ้าใครเคยเล่นเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเวลาเล่นอยู่ดีๆเวลาหมดแรงอ่ะมันหมดเลยสมมติเราขึ้นอยู่ดีอย่างเงี้ย8อยู่ดีแม่งไอ้เหี้ยหมดแต่ทีนี้เวลาเราจะเล่นเราจะเหวี่ยงก็ได้เพราะตอนหมดอ่ะมันก็ไม่ได้ซีแต่ขอให้ตอนลงอ่ะต้าน เนี่ย แบบเนี้ยนะครับเล่นไปเลย 12-15 ที 4 เซตแล้วก็ควรจะใช้น้ำหนักที่เราเล่นได้ 12 ทีขึ้นไปผมแนะนำนะท่าเนี้ย มันเน้นจำนวนมันไม่ได้เน้นความหนักเพราะว่าถ้าเกิดเน้นความหนักอ่ะมันจะบาดเจ็บแล้วมันก็เข้า biceps น้อยด้วย forearm ทำงานทันทีนะครับท่าที่3นะครับอันนี้เป็นท่าฮอตฮิตของหลายคนเลยก็คือ barbell curl barbell curl เนี่ยคุณจะเป็นมือใหม่มือเก่ามือโปรนะครับท่านี้คือทุกคนเคยเล่นไปหมดแล้วทุกรุ่นทุกการแข่งขันนะผู้หญิงก็เล่นผู้ชายก็เล่นนะครับวิธีการเล่นเนี่ยคือหลายคนจะรู้ว่า barbell bicep curl เนี่ยมันเล่นอย่างนี้ถูกป่ะแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นเดี๋ยวผมจะมาใส่เทคนิคตามสไตล์ผมให้นะ น้ำหนักที่ผมเลือกวันนี้ก็เล่นไม่หนักแล้วกันเอาสัก15 โลนะครับเราจะจับกว้างประมาณนี้ถูกไหม เพราะว่าเวลาที่ผมเล่นน่ะทำไมผมถึงจับกว้างขนาดนี้ดูนะดูที่ biceps ผมนะผมจะหนีบศอกเข้ามาก่อน หนีบศอกใช่ไหมแล้วตามสไตล์ผมเวลาเล่นแขนนะคือม้วนข้อมือแต่ทีนี้เนี่ย เวลาเราเล่นแบบนี้เนี่ย forearm ทำงานแน่นอนนะครับวิธีการทำยังไงให้ forearm ไม่ทำงานเคยสอนในคลิปช่อง huakhai hunk ไปแล้วแต่นี้มาอธิบายใหม่เพราะว่าน่าจะลืมกันไปแล้วดูนะครับผมจะแทงศอกแบบนี้เพราะฉะนั้นจุดที่สตาร์ทอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ มันจะไม่เหมือนเล่นแบบนี้นะหนีบศอกเหมือนเดิมแต่แค่แทงศอกมาข้างหลังแล้วม้วนข้อมือดูผมนะเวลาเล่นนะขึ้นสูง ลงได้แค่นี้นี่เลยแค่นี้เลย นี่ ผมบอกเลยว่า biceps ล้วน นะครับ ถ้าด้านตรงจะเป็นอย่างนี้หนีบศอกนะครับแล้วแทงศอกข้างหลังนี่เป็นแบบนี้ นี่แค่นี้เลย จะรู้ได้ไงว่าหนักไปไหล่ยกนะครับหนีบไว้แค่นี้คุณลองดูขอ speed ประมาณนี้นะ เล่นไปเลยสัก20คุณจะรู้เลยว่าเวลาเล่นแขนแล้วโดน biceps มันเป็นยังไงนะครับนี่ท่านี้ นี่ไม่เอาปั๊มแบบอย่างนี้นะไม่เอานะ เอาน้ำหนักที่คุณเล่นได้20ทีอะ ลองดูนะครับสัก4เซตผมบอกเลยรู้เรื่องอย่างผมเนี้ยสมมติว่าผมเล่น15โลได้22เซตใช่ไหม แล้วรู้สึกว่าเซต2มันเฮ้ย18เองว่ะผมก็ลดน้ำหนักไปเป็น10โลนะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่อง น้ำหนักมากเรื่องอีโก้นะครับเล่นให้มันโดนเนี่ยแป๊บเดียวเห็นปะนี่ขนาดแค่เล่นสาธิตนะผมไม่เล่นจริงนะเนี่ยปั๊มมาแล้วเนี่ย biceps นะครับท่าสุดท้ายนะครับจะเป็น forearm ตรงนี้คือผมเคยสอนเล่นดัมเบลไปแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเป็นเล่น rope โดยใช้เคเบิลบ้างนะครับตัวนี้เวลาเล่นก็ใช้น้ำหนักไม่ได้หนักมากเอาสัก60แล้วกันนะ60 ปอนด์ดูนะครับเวลาเล่นถ้าเกิดว่าที่ยิมไหนเนี่ยไอตัวเจ้าตัวเนี้ยมันลงต่ำสุดมากๆไม่ได้ เนี่ย มันลงต่ำสุดมากอย่างนี้ไม่ได้ก็ไปเอาแท่นที่มันเป็นทำให้สูงขึ้นอ่ะมาวางนะครับเวลาเล่นง่ายมากเลยหนีบศอกเหมือนเดิมดูนะครับแล้วเวลาเล่นอ่ะมุมอย่าให้เป็นอย่างนี้นะให้มันเอ็นไปหน้าอย่างนี้แล้วเอ็นตัวมาข้างหลังหน่อยหนึ่งดูผมนะเวลาเล่นนะ เวลาขึ้นอ่ะขึ้นมาอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้นูนตากล้องมาตรงนู้นมาตรงนู้นจะได้เห็นมุมนี่ขึ้นมาอย่างนี้นะอย่างนี้นะ แล้วเอ็นข้างหลังหน่อยแล้วตอนลงอ่ะยืดลงไปให้สุดเลยนี่อย่างนี้1 2แล้วปล่อย นี่1 2แบบนี้ยืดลงไป คุณจะรู้สึกเลยว่ามันโดนตรงเนี้ย มากๆเลยนะครับเอาใหม่ ดูนะเอ็นไปข้างหลังหน่อยหนึ่งนี่1 2ยืดลงไป นี่เน้นโฮนะท่าเนี้ย อึ๊บ ปวดไม่ปวดมารายงานในคอมเมนต์ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ปวดแสดงว่าคุณเล่นหนักไปแล้วมันจะขึ้นได้แค่เนี้ยอย่าเล่นอย่างนี้ นี่ลง4เซตเหมือนกันนะครับก็วันนี้เป็นโปรแกรมเล่น biceps ของผมซึ่งผมเล่นจริงๆนะเล่นแบบนี้แต่ biceps เนี่ยเวลาผมเล่นอ่ะผมจะพักเซตน้อยมากเพราะว่ามัดมันไม่ได้ใหญ่มัดมันแค่นี้มันไม่เหมือนหลังไม่เหมือนอกไม่เหมือนขานะครับเน้นเล่นให้มัน fail ให้มันไหม้อ่ะมัดเล็กอ่ะเล่นให้มันไหม้คุณจะรู้สึกเลยว่ามันไหม้ ก็ถือว่าโอเคแล้วจำไว้นะครับเล่น weight เล่นก้นต้องโดนก้นเล่น biceps ต้องโดน biceps นะครับไม่ใช่เล่น biceps แล้วไปโดน forearm หรือโดนตะคริวกินแถวๆนี้นะครับโอเคนะครับลองเอาไปทำตามกันดูแล้วก็บอกด้วยว่าโดนหรือไม่โดนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับใครที่อยากมา train ส่วนบุคคลนะครับหรือ train ออนไลน์ สามารถติดต่อได้นะครับที่ Line @studioaloha ข้างล่างนี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ